หรือเอาอย่างนี้ เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ครับทุกท่านมองกล้องครับหนึ่งสองสาม นิดหนึ่ง โอเคครับเรียบร้อยครับท่านอื่นเลยครับเชิญครับ
ๆไม่เอาไม่เอายังไงก็ต้องมีสาม เอาเอาอะไรนะเอาอะไร เอาแล้วนะ หนึ่ง
ชิดนิดนึงชิดนิดนึงเออนิดนึงนิดนึง ชิดอีกนิดนึง บอส
อ๋อกลับ
ขอบคุณนะคะบอสขอบคุณค่ะ
ไปนะ